สวัสดีครับ วันนี้แนะนำเทคนิคปิดขายเป็นท่าไม้ตายอีกอันหนึ่งที่อาจารย์ใช้แล้วแบบช่วยทำให้แบบปิดการขายได้เพิ่มอะนะคืออย่างนี้ ปกติเนี่ยเราทำ ad โฆษณาใน Facebook เนี่ยนะยิ่งถ้าเราเลือกแคมเปญที่เป็นการมีส่วนร่วมเนี่ย engagement เนี่ยนะครับ เวลาลูกค้าเห็นโพสต์เนี่ยเวลาที่เราเลือกแคมเปญ engagement เนี่ยนะการมีส่วนร่วมเนี่ย Facebook มันจะไปหา คนที่มีพฤติกรรมชอบมีส่วนร่วมเนี่ยอย่างคนที่ชอบกดไลค์ชอบ Comment เนี่ยนะให้ไม่เห็น ad โฆษณาเราถ้าตัว ad เรามันดีนะสินค้าเรามันได้เนี่ยนะครับเวลาที่เราใช้แคมเปญใน engagement เนี่ยนะครับมันก็จะมีคนมา Comment ถามอะ สนใจค่ะสนใจค่ะอย่างเงี้ยซื้อยังไงอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยเวลาคนมา Comment เนี่ยนะ สิ่งที่ต้องทำเลยทันทีนะซึ่งสำคัญมากๆเลยนะครับ คือลูกค้า Comment ปุ๊บต้องตอบ Comment เลยแล้วจะต้องดึง Comment เนี่ยเข้าไปใน inbox ด้วย ซึ่งปกติเนี่ยไอระบบของอาจารย์เนี่ยนะครับ Orjix Online Sales Closing Platform เนี่ยมันก็จะมีการเขียนโปรแกรมพิเศษ นะครับเพื่อดึงคนเวลามา Comment ที่ตัวโพสต์ปุ๊บเลยนะ มันจะส่ง inbox ทันที คนมา Comment ปุ๊บว่าสนใจถูกไหมนะตัวระบบเนี่ยมันก็จะ inbox หาลูกค้าก่อนเลย ส่งข้อความ private message ไปหาลูกค้า พอส่งข้อความไปปุ๊บเนี่ยนะ ไอ้ที่พิเศษกว่าที่ระบบที่อื่นทำไม่ได้เลยนะก็คือ ปกติเนี่ยเวลาที่เรา inbox ไปหาลูกค้าก่อนเนี่ยถ้าเป็นแชทบอททั่วๆไปเนี่ยเราจะไม่สามารถส่งข้อความไปหาเขาได้ ถ้าเราใช้แชทบอทนะใช้ API ของ Facebook อะนะมันจะส่งไม่ได้ นะมันจะมีข้อกำหนดการใช้งานของไอตัว API นะครับในการเขียนโปรแกรมเชื่อมต่อกับ Facebook แบบว่า เวลาที่เราจะเขียนโปรแกรมส่งข้อความหาลูกค้าเนี่ยนะผ่าน API เนี่ยนะครับลูกค้าจะต้องมีการส่งข้อความมาหาเราก่อน เราถึงจะใช้ไอตัว API เนี่ยในการส่งข้อความนะให้แชทบอทมันส่งข้อความไปอัตโนมัติได้ นะครับแต่ว่าระบบของอาจารย์เนี่ยพิเศษตรงที่ว่า มันส่งได้เลย ต่อให้ลูกค้าไม่ได้ส่งข้อความอะไรมาหาเรานะครับลูกค้าแค่ Comment ปุ๊บ มันก็จะ inbox ไปเลยนะพอ inbox เสร็จเนี่ยเราใช้ตัว ไอ้โปรแกรมเนี่ยช่วยในการตอบแชทของอาจารย์เนี่ยสามารถส่ง Sales Script เนี่ยชุดคำตอบในการปิดขายได้เลยนะซึ่งสำคัญมากๆเลยนะอาจารย์บอกทุกครั้งว่าขายคนไทยเนี่ยยอดขายไม่ได้เกิดขึ้นได้เนี่ยก็คือต้อง มีการปิดการขายในแชท ซึ่งการที่เราจะปิดการขายในแชทเนี่ยเราก็จะต้องมีแบบชุดคำตอบเตรียมไว้ นะเราเรียกมัน Sales Script ก็ได้นะว่าเราต้องส่งรูปอะไรใช่ไหมลูกค้าทักออกมาสอบถามซิงค์ล้างจานอย่างเงี้ยสอบถามโต๊ะพับของอาจารย์เนี่ยอาจารย์ก็จะมี Sales Script ที่ส่งเลยนะลูกค้ามา Comment ปุ๊บก็ส่งเลยทันที ซึ่งช่วยจริงนะครับ เนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ทำให้ดูนะระบบที่อื่นก็ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับ แล้วถ้าทำอย่างที่อาจารย์ว่าเนี่ยพอคน Comment ในตัวโพสต์ปุ๊บนะเรารีบ inbox ทันทีนะแล้วส่งชุดคำตอบไปเลยนะพอเขาสนใจสินค้าเราในขณะนั้นเลยถูกไหมเนี่ยใช้เวลาแค่แบบไม่กี่วิเนี่ยนะครับไม่ใช่รอให้เขา Comment ไปแล้วผ่านไปแบบเป็นนาทีเป็นแบบ10 นาทีแล้วถึงค่อยไปตอบ Comment เขาอย่างเงี้ยไอ้อย่างนี้มันก็ปิดการขายไม่ได้ละเพราะลูกค้าบางทีเขาไม่ได้ดูที่ตัวโพสต์เราอยู่ตอนนั้น ไม่ได้อยู่ใน ไอตัวอะไรนะใน Facebook ตอนนั้นอย่างเงี้ยนะคนเนี่ยเวลามันตั้งใจหรือมันสนใจจะซื้อเนี่ยนะครับมันเป็นช่วงเวลาสั้นๆที่เราต้องรีบส่งข้อมูลให้เขาเลยนะแล้วก็ไอตัว Sales Script ชุดคำตอบที่เราเตรียมไว้เนี่ยก็ต้องสุดยอดพอนะสุดยอดพอที่จะทำให้แบบเขาเห็นแล้วปิดการขายได้นะครับ โอเคเดี๋ยวอาจารย์สาธิตวิธีใช้ให้ดูนะครับเดี๋ยวสาธิตเทคนิคเนี่ยปิดขายใน Comment เนี่ยนะให้ดูนะครับอันนี้เป็นโพสต์นะสินค้าที่อาจารย์ขายอันนี้ขายดีนะของหมดไปแล้วโซฟาพับได้นะครับ อาจารย์ออเดอร์ใหม่ไปนะแต่อีกนานเลยกว่าจะได้เดือนมีนานะครับสั่งจากจีนมานะครับเดี๋ยวอาจารย์ลอง Comment ให้ดูนะปกติลูกค้านะไถเฟซอยู่ใช่ไหม ฟับฟับฟับนะเห็นตัวไอ้โพสต์โฆษณาเราเนี่ยนะถ้าโพสต์โฆษณาเราสินค้ามันมีจุดเด่นอย่างนี้นะลูกค้าก็จะหยุดดูถูกไหม หยุดดูเสร็จก็ Click อย่างเงี้ยนะดูข้อมูล นะครับนะในโพสต์ตัวนี้เห็นไหมในนี้อาจารย์ก็เป็นโพสต์หลายรูปนะ นี้อาจารย์ก็เอาไอ้โซฟาพับได้ของอาจารย์ไปถ่ายใช่ไหมที่ต่างๆให้มันดูสวยหน่อยนะมันก็ใช้เป็นของแต่งบ้านได้นะครับดีช่วงโควิดของในบ้านเนี่ยขายดีเลย นะขายดีจนหมดไปแล้วเนี่ยนะครับตอนนี้รอล็อตใหม่อยู่นะครับ อ่ะลูกค้าสนใจถูกไหม ลูกค้าใช่ไหมสนใจจะซื้อนะครับก็ Comment เลย สนใจครับ พอลูกค้า Comment สนใจครับเนี่ยนะ ไอตัวแชทบอทของอาจารย์เนี่ยนะที่อาจารย์เขียนโปรแกรมไปเรียก API ของ Facebook เนี่ย Facebook มันมี API นะ Application Programming Interface เลยนะที่เราให้โปรแกรมเมอร์เราไปเขียนโปรแกรมเชื่อมต่อได้นะเห็นไหมเนี่ยลูกค้า Comment เสร็จแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งเนี่ยไอตัวระบบเนี่ยมันก็จะ inbox หาลูกค้าก่อนเลย ลูกค้าเองเนี่ยในมือถือเขาเนี่ยเขาก็เปิดดูถูกไหม ที่เมื่อกี้เขาทักไปว่าสนใจเนี่ยนะเนี่ยมันก็จะมีแบบ inbox เข้าไปหาเขาเลย ปกตินี่ถ้าแชทบอททั่วไปนะเวลาที่เราดึง Comment ของลูกค้าเนี่ยเข้าไปที่ inbox เนี่ยแล้วถ้าลูกค้าไม่ได้พิมพ์อะไรมาหาเราก่อนเนี่ยนะมันก็จะไม่สามารถใช้ตัวแชทบอทในการส่งข้อความได้ แต่ถ้าเป็นระบบของอาจารย์เนี่ยทำได้เลยนะเดี๋ยวอาจารย์สาธิตให้ดูแอดมินอาจารย์เนี่ยนะครับเขาก็จะคอยตอบอยู่ถูกไหมพอไอตัวระบบมันส่งข้อความใน inbox ไปหาลูกค้าก่อนเนี่ยแอดมินอาจารย์ก็ไปขออนุญาตใช่ไหมให้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเราก็ทำเป็นเหมือนแบบเผื่อบางทีลูกค้าก็พิมพ์ถามอะไรมาก่อนใช่ไหมพิมพ์ไอตอน Comment มาเนี่ยก็อาจจะถามคำถามอะไรมาเราก็ตอบคำถามเขาไปก่อน ตอบเสร็จแล้วก็ขออนุญาตให้ข้อมูลถูกไหมแล้วเราก็กด run script ได้เลย เราก็จะมีการทำตัวไอ้ sales script เนี่ยนะชุดคำตอบเตรียมเอาไว้ เนี่ยนี่อาจารย์ก็ทำไว้อยู่แล้ว พอมีคน Comment มาปั๊บใช่ไหมนะครับแอดมินอาจารย์ก็ไม่ต้องทำอะไรนะ มันจะ inbox ไปเอง ก็แค่เปิดไอตัวไอ inbox อะหน้าจอ inbox ที่ไว้ตอบแชทลูกค้ารอไว้นะแล้วเวลา run script เนี่ยนะแทนที่ต้องมานั่งส่งทีละอันนะครับไอ sales script ที่อาจารย์เตรียมไว้เพื่อปิดการขายไอตัว ไอโซฟาพับได้เนี่ยมันยาวเหยียดเลยนะเพราะว่ามันจำเป็นที่จะต้องทำให้ลูกค้าแบบอยากได้จริงๆ ถูกไหมเนี่ยเราก็แค่กดเห็นไหมเลือก sales script ที่เราทำไว้แล้วก็กด run ได้เลยแล้วเดี๋ยวมันก็จะส่งข้อมูล อันนี้กด run แล้วนะครับ พอกด run ปุ๊บเห็นไหมส่งเลยฟับเนี่ยไอ้ลูกค้าก็เห็นใช่ไหมในมือถือเขาเนี่ยเขาก็เห็น นะครับฟึบฟึบ พอเห็นไหมพอเขา Comment ปุ๊บเนี่ยนะครับ ในจังหวัดเวลานั้นน่ะจังหวะเวลานั้นที่เขาแบบสนใจสินค้าเรามากอุตส่าห์ Comment ถามว่าสนใจเนี่ยนะครับแล้วเราแบบทักกลับไปหาทันทีเลยใน inbox เนี่ยแล้วก็ส่งใช่ไหมตัวสคริปต์คำตอบตัวเนี้ย เนี่ยเป็นชุดคำตอบยาวๆเลยเนี่ยเขาก็ได้ดูถูกไหมเพราะเขาก็กำลังเล่นมือถืออยู่แล้วใช่ไหมเพิ่ง Comment มาเมื่อกี้เลยเนี่ยแค่ไม่กี่วิที่ผ่านมาเนี่ยแล้วตัว แอดมินอาจารย์ก็ไปตอบ Comment เขาใช่ไหมดึงเข้า inbox แล้วก็ส่งข้อมูลชุดคำตอบแบบนี้ อันนี้คือสุดยอดการปิดขายเลยนะยิ่งถ้าเราใช้แคมเปญการมีส่วนร่วมเนี่ยนะครับแล้ว ไอ้ Facebook มันจะไปหาคนที่มีพฤติกรรมชอบมีส่วนร่วมถูกไหมส่วนร่วมอันนึงก็คือ Comment เนี่ยแหละนะครับ เพราะฉะนั้นคนมันจะมา Comment ถามตัวโพสต์โฆษณาเราเนี่ยเราก็ใช้ตัวนี้นะครับส่งได้เลย นะครับระบบที่อื่นก็ทำแบบนี้ไม่ได้นะครับระบบที่อื่นแชทบอทที่อื่นเนี่ยไม่สามารถมาส่งหาลูกค้าก่อนโดยที่ไม่ได้มีลูกค้าไม่ได้พิมพ์อะไรมาใน inbox เนี่ยแค่มา Comment เฉยๆเนี่ยมันจะส่งไม่ได้นะแต่ถ้าเป็นไอตัวของอาจารย์เนี่ยคือมันส่งได้เลย โอเคนะอันนี้ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งฟีเจอร์หนึ่งที่แบบที่อื่นไม่มีนะครับนะถ้า สนใจใช้บริการเนี่ยตัวนี้นะ ปิดการขายถูกไหมนะ ไอตัวแพลตฟอร์มของอาจารย์เนี่ย Orjix ใช่ไหม Online Sales Closing Platform เนี่ยมันจะใช้ในการปิดการขายโดยเฉพาะเลยผ่านออนไลน์ จริงๆไม่ได้เฉพาะแชทอย่างเดียวนะไม่ใช่เฉพาะตอบแชทตอบ Comment อย่างเดียว มันจะมี sales page เดี๋ยวอาจารย์ สอนวิธีการทำตัว sales page ที่จะใช้ในการปิดขายแล้วทำ funnel ได้ด้วย สามารถทำเอาสร้าง sales page ขึ้นมา sales page ของอาจารย์เนี่ยมันจะมีการเก็บข้อมูลพฤติกรรมคนที่เข้ามาที่ตัวหน้าเว็บเราใช่ไหมนะครับเนี่ยแล้วก็มีการแบบ tag event พิเศษนะครับอัตโนมัติให้เลยนะสามารถคัดได้เลยว่าคนนี้สนใจไม่สนใจคนไหนสนใจก็เอาไปสร้างเป็นกลุ่มเป้าหมายทำโฆษณานะ retargeting เนี่ยตามไปใช่ไหมให้เขาเห็น ad ต่อเนื่องหลายตัวจนเขาซื้อเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์มาทำให้ดูอีกนะครับอันนี้เดี๋ยวอาจารย์สาธิตให้ดูอีกทีหนึ่งดีกว่านะว่าเวลาไอ้ระบบเนี่ยนะครับ มันตอบ Comment จริงๆเนี่ยมันเร็วแค่ไหนนะมันจะเร็วมากนะครับลูกค้าจะรู้สึกว่าเฮ้ย แอดมินอันนี้แบบดีมากเลยแบบเฮ้ยส่งข้อมูลใช่ไหมจัดเต็มเลยอย่างเงี้ยนะแต่ว่าบางคนอาจจะรำคาญนะแต่ก็ไม่เป็นไรนะคนที่มันสนใจที่จะซื้อเนี่ยเขาไม่รำคาญหรอกเขาได้ข้อมูลเยอะๆเนี่ยเขาชอบเนี่ยเขาจะซื้อของราคาแบบเนี่ยเป็นพันเหมือนกันเนี่ยนะครับเขาก็อยากได้ข้อมูลก่อนถูกไหมไม่ใช่ซื้อของแค่แบบ100 200อย่างเงี้ยนะเขาก็อยากได้ข้อมูลเยอะๆเขาจะได้มั่นใจถูกไหมนะครับ เนี่ยสคริปต์เนี่ยในการตอบแชทไอตัวไอ โซฟาอาจารย์เนี่ยโอเคเดี๋ยวโชว์ step ในการปิดขาย Comment ใน Facebook ให้ดูอีกทีนะว่าไอเวลาที่เราแบบมีการเขียนโปรแกรมพิเศษเนี่ยนะเพื่อเร่งความเร็วในการแบบปิดการขายใน Comment เนี่ยนะส่ง inbox เนี่ยนะครับ มันจะไวมากนะครับแล้วแต่มันช่วยจริงนะยิ่งถ้าเราแบบสินค้าเราดีโพสเราได้เนี่ยมันจะมีคน Comment ถาม คน Comment ถามเนี่ยนะต้องรีบตอบทันที ตอบตอนที่เขายังอยู่ที่ตัวโพสต์เรายังจับมือถืออยู่อะถ้าไปตอบช้าสักพักหนึ่งเนี่ยบางทีแบบปิดขายยากขึ้นแล้ว เนี่ยอ่ะลูกค้าถ่ายเฟซอยู่เห็นโซฟาอาจารย์ลอยอยู่ถูกไหมเห็นโพสต์โซฟาอาจารย์เนี่ยเราสนใจถูกไหมสนใจก็เลย Comment ละหลังจากดูรูปดูอะไรไปแล้วนะเขาก็ Comment สนใจครับ พอ Comment สนใจครับเนี่ยไอตัวระบบของอาจารย์เนี่ยเดี๋ยวมันก็จะส่ง นะครับ inbox เนี่ยทันทีเลยเนี่ยส่งทันทีแล้วแอดมินอาจารย์ก็นั่งอยู่นะครับในคอมใช่ไหมนั่งอยู่หน้าจอคอมเนี่ยนะปกติเขาไม่ได้ใช้จอเดียวเขาใช้หลายจอในนี้อาจารย์ทำในโน้ตบุ๊กให้ดูนะเขาก็กดส่งสคริปต์ได้เลยเนี่ยเตรียมสคริปต์ไปไหมไอตัวโซฟาพับไว้อยู่แล้วเนี่ยนะครับเขากดปุ่มเดียวส่ง เนี่ยไม่ถึง10 วิด้วยซ้ำไปนะครับนะ ไอลูกค้ายังแบบอยู่ที่ตัวโพสต์เราอยู่เลยอ่ะยังไถดูโพสต์เรายังแบบสนใจอยู่เลยเพิ่ง Comment ถามอ่ะ ตัวระบบมันก็ inbox เข้าส่งข้อความไปหาลูกค้าก่อนเลยเราก็แบบมีการส่งใช่ไหมตัวไอ้ Sales Script เนี่ยชุดคำตอบเนี่ยเห็นไหมลูกค้าก็เห็นแบบนี้เลยเขาก็ดูได้เลยทันทีถูกไหมนะครับ เนี่ยพอเขาดูอย่างเงี้ยโอ้แล้วเราเตรียมแบบไอ้ตัว Sales Script เนี่ยสคริปต์ปิดขายอย่างดีเลยถูกไหมมีแบบรูปว้าวๆเนี่ยนะมีไอ้ตัว ไอ้อะไรเนี่ยไอ้สเปคใช่ไหมคุณสมบัติว่ามันแบบทำให้แบบนั่งสบายยังไงอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยส่งเพียบเลยเดี๋ยวมันมีพวกวิดีโอด้วยนะตอนตอบแชทเนี่ยต้องตามเจอนี่เลยถูกไหมเนี่ยอันนี้สำคัญมากเลยนะการคิด Sales Script เนี่ยนะส่ง content เนี่ยในแชทเนี่ยนะต้องมีแบบ รูปที่ทำให้ลูกค้าอยากซื้อยิ่งขึ้นข้อมูลที่ทำให้ลูกค้าอยากซื้อยิ่งขึ้นใช่ไหมเห็นความจำเป็นที่ต้องใช้อย่างเงี้ยเชื่อว่าของมันดีอย่างเงี้ยเร่งให้รีบซื้ออย่างเงี้ยเนี่ยตัวเนี่ยไอตัวระบบของอาจารย์เนี่ยโปรแกรมมันก็ส่งแบบนี้แอดมินอาจารย์นี่ตอบพร้อมกันเนี่ยมีคนทักเข้ามาแบบนะหลายคนพร้อมกันไม่ว่าจะทักในไลน์ทักในเฟซเนี่ยนะครับก็สามารถใช้ตัวระบบตัวนี้นะส่งได้เลยจะมา Comment โพสต์ไหนก็แล้วแต่เนี่ยเราขายสินค้าหลายตัวขายล่องเรือโรงแรมนะของใช้ในบ้านอย่างเงี้ยนะซิงค์เก้าอี้อะไรเงี้ยโซฟาอย่างเงี้ยโต๊ะเนี่ย มีคนมา Comment ไม่ว่าจะโพสต์ไหนก็แล้วแต่เนี่ย อาจารย์จะตั้งเป้าไว้เลยว่าเฮ้ยแอดมินจะต้องแบบปิดขายทันทีในระยะเวลาแบบแค่ไม่เกินแบบ15 วิเนี่ยตอนขณะที่ลูกค้าเขาเพิ่ง Comment เลยเนี่ยนะต้องแบบส่ง inbox ทันทีแล้วส่ง Sales Script เลยโอกาสปิดขายแบบจะสูงขึ้นเยอะนะครับ โอเคนะไปลองทำดูนะถึงแม้ว่าไม่ได้ใช้ตัวระบบของอาจารย์เนี่ยนะแต่ใช้ไอเดียที่อาจารย์พูดไปเนี่ยว่าเวลาเราทำการตลาดใน Facebook เนี่ยแล้วเราเน้นการปิดการขายให้ไวที่สุดเนี่ยนะเวลาลูกค้ามา Comment ที่ถามที่ตัวโพสต์เนี่ยแล้วมี Sales Script เนี่ยชุดคำตอบแบบสุดยอดเลยเนี่ยส่งไปเนี่ยแน่นอนยอดขายมันเพิ่มขึ้นแน่นอนนะครับ อันนี้ถ้าจะใช้บริการได้ไหม สำหรับนักเรียนเนี่ยนะปกติรายเดือนเนี่ยถ้าไม่ได้ใช้นักเรียนในหลักสูตรไอ้ digital marketing ของอาจารย์เนี่ยนะก็จะเป็นราคาเต็มถูกไหมเดือนละ 6,000 นะแต่ถ้าเป็นนักเรียนก็ได้ราคาพิเศษเดือนละ 3,000 ก็ตกวันละ100นะเดี๋ยวมันมีฟีเจอร์อย่างอื่นอีกนะไอ้วิธีการปิดขายเนี่ยวิธีอื่นอีกนะเดี๋ยวอาจารย์มาสอนเพิ่มว่าเอ้ยเวลาเราใช้พวกโซเชียลมีเดียเนี่ยอย่าง Facebook เนี่ยนะหรือจะในเว็บไซต์ Google ก็แล้วแต่เนี่ยนะ ในการแบบปิดการขายเนี่ยนะทำให้มันยอดขายได้สูงเนี่ยนะโดยเฉพาะการทำตลาดในไทยเนี่ยนะครับนะมันมี method นะเขาเรียก methodology เนี่ยนะที่อาจารย์แบบคิดขึ้นมาว่า method ในการปิดขายเนี่ยนะครับเฮ้ยมันมีแบบไหนบ้างนะ step ในการทำนะไม่ว่าจะลูกค้ามา Comment เฮ้ยจะต้องทำยังไงถึงจะปิดขายได้เวลาลูกค้ามา Comment ที่โพสต์หรือลูกค้าจะ inbox เข้ามา add ไลน์ส่งข้อความมาถามก่อนนะหรือลูกค้ายังไม่ได้มีการ add ไลน์ inbox เลยนะยังไม่ Comment เลยนะแต่ต้องทำ sales page ถูกไหมนะครับทำยังไงที่จะทำ sales page ที่มีการดักจับข้อมูลแบบพิเศษ track event เนี่ยนะคัดเฉพาะคนที่สนใจจริงๆเก็บเอาไว้แล้วมาทำโฆษณาต่อเนื่องเป็น funnel เนี่ยทำให้เขาเห็นโฆษณาต่อเนื่องจนตัดสินใจซื้อเนี่ยเดี๋ยวไอ้ตัวระบบของอาจารย์เนี่ยมันจะสร้าง sales page แล้วก็มีการ track event แบบอัตโนมัติได้ด้วยนะครับมันไม่ได้เฉพาะไอ้ที่โชว์ให้ดูนะไอ้ที่ว่าตอบ Comment กับไอ้ส่งข้อความแบบไวๆอย่างเดียวนะเนี่ยมันมี sales page นะที่เป็นการ track event ด้วยนะครับ